สวัสดีครับ มาพบกับตั๋งชาแนลครับ ตั๋งชาแนลก็เอาแบตมาชาร์จครับ มีน้ำบ่ล่ะ น้ำขาด แบตมาชาร์จ แบตหน่วยนี้ก็ประมาณ 3 ปี โอ้ ดำแฮงเด้อ น้ำขาด เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จเบิ่ง แต่ว่าก่อนที่ชาร์จเราก็อันนี้ซะก่อน ก็เช็คไฟซะก่อน น้ำขาด เติมน้ำซะก่อน แล้วก็เช็คไฟ มันเป็นตาเข้าบ่ โอ้ ตัวนี้โวลต์ตก โวลต์มีอยู่ 7 โวลต์เท่านั้น เอา เราก็สิลองเติมน้ำครับ เติมน้ำแล้วก็สิชาร์จไฟเบิ่ง มันสิได้ผลบ่ อันนี้เป็น GS Extra 120R เดี๋ยวไปหาน้ำมาเติมครับ เติมน้ำเรียบร้อยครับ เติมกันเรียบร้อย เอาก็สิลองชาร์จเบิ่งครับ มันสิชาร์จได้บ่ ซื้อนี่ อันนี้ขั้วบวก บวกใส่นี่ ขั้วลบใส่นี่ เปิดเครื่องเบิ่ง พัดลมติดแสดงว่าใช้ได้ เฮาก็สิชาร์จถิ่มไว้จัก 4 ชั่วโมงครับ ชาร์จถิ่มไว้บาดก็มาตั้งไว้เด้อครับ ปิดฝาตั้งไว้ มื้ออื่นเช้าเฮาก็มาลองวัดไฟเบิ่ง คันไฟบ่ลดก็แสดงว่าหม้อมันยังเก็บไฟอยู่ แต่ว่าคันเฮาชาร์จแล้วเฮาตั้งไว้ ไฟมันค่อยลดลง ลดลง หรือลดลงหาหลาย ก็แสดงว่าหม้อบ่เก็บไฟ บางทีอาจจะสตาร์ทรถบ่ได้ แต่ว่าเอาไปเฮ็ดโซลาร์เซลล์ได้ครับ แบตเตอรี่เก่า บางทีมันก็ค่าสตาร์ทมันบ่พอ แต่ว่าแบตยังเก็บไฟอยู่ เฮาก็เอาไปใช้เป็นแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ ดีคือกันครับ